อันนี้ปลาไหลเลยครับนี่
จานสวยๆมาใส่กัน
ปลาไหลสดๆเลยนี่มีน้ำพริกไข่ครับ
ว่าเขากินสะดวก
อ๋อกระปุกสิบบาทอันนี้ปลาร้าทรงเครื่องสินะ
ไม่หนูก็คิดว่า
นอกจากนั้นก็จะมีโซนอาหารนะครับ
ค่ะ
วันนี้มีเมนูอันนี้ผัด
ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ
ผัดเผ็ดปลาดุก
จ้ะต้มยำไก่ค่ะ
อันนี้ต้มยำไก่
จ้ะ
อืม โอ้โหนี่อภินันทนาการจาก พ่อกำนันแสงทอง
พอเอานี่ใช่ไหมคะ
ครับ ของผมก็ต้องเอาหลายเรื่อง เอาแต่เลือดมันนะผม
โอ้ยเจียวสิคะ
แก้วมี ผู้เตาผู้เตา เออเนี่ยพอ
ไอ้แกงไก่ต้มยำไก่
เอาหน้ามันเลยเนี่ย
เพราะทีหลังเราต้องอาจารย์
ครับผม
นี่ค่ะพ่อช้อน
อืมครับผม
มาครับ
กองทัพเดี๋ยวไปท้องมาพักปึ้งเนาะโอ้หนึ่งไก่ไหมวะไก่บ้านด้วยไหม
ไก่บ้าน
น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดจังดีโอ้กินหอมไหม
หอมหอมหอมหมดไก่
ปวด
ไก่ก็หอม
กินแบบนางกินไปเลยครับยกทั้งตัวกัดเลยนะ
กัดล้างกัด
มันมันบ่แม่นแนวผู้นึงไง บอกดูกินไม่ยาจะไม่มาดอก
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันมื้อนี้ซ้อวันพฤหัสที่ยี่สิบหกแล้วนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองขาม ของกำนันแสงทองนะครับ เพิ่นมีทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส <laughs> พาพี่น้องกับเบิ่งงัวงามของเสี่ยชัยถือว่ามื้อนี้ งามสุดในสนามนะเสี่ยชัยเนาะ
ครับผม
สวยสุดงามสุด มันกับสองตัวนี่เป็นจังไดเนี่ยเป็นลูกกับแม่ดิครับ
ลูกกับแม่ครับลูกแรกครับ
ลูกผู้ลูกแม่เสี่ยชัย
ลูกผู้ครับผม
โอ้ลูกผู้ อีหลานี่นี่หัวโล้นยังดีเลยครับนะเสี่ยชัยแม่เขานี่มีสายเลือดบ่ครับ
มีครับ
เนาะเบิ่งแล้วคืออยู่ได้ไหนครับนะร้อยเท่าไหร่ครับความสูงแล้ว
ร้อยสี่สิบปลายอยู่ดอกครับ
ว่าเท่าไหร่นะครับเสี่ยชัย
เปิดไว้สามหมื่นหกพันห้าครับผมต่อรองได้
ราคานี้คันบ่ไก่ละส่งให้ได้ครับเด้อรับประกันทุกอย่างพร้อม เสี่ยชัยขอเบอร์ครับ
ศูนย์เก้าห้าเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งสองสามสองครับ
เพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงนะครับเด้อคอยโทรหาเรามันหมายได้เสี่ยชัยเด้อ
ครับผม
ให้คนตัวใดละให้ดีๆเด้อ
ที่ต่อก็ต่อรถลูกพี่หัวข่อยน้ำเติบที่ดอกพี่นี่เอิ้นไปเที่ยว
ของเสี่ยชัยเด้อครับเนี่ย งองามแล้ว พ่อม้านี่เป็นนายฮ้อยอาวุโสขยันเถิงผู้เฒ่าน่ะ
คัน ราคาขายก็ตัวละแปดพันห้าก็ว่าไป เนี่ย
ขยันหลับนอนเวลาใดคุณพ่อ
ฮะ
หลับนอนเวลาใดมามาได้เช้าแท้
โอ้ย
ฮะ
มัน
นอนบ่หลับเตี่ย
มันมีไก่ตัวหนึ่ง
ได้มาสาม ได้มาสามตัวฮะ
มันมีไก่ตัวหนึ่ง
อ่าไก่ตัวนึงเอาว่าฟังในฟังไหน
มันมีไก่ตัวหนึ่งพอตีที่มันขัน
นาฬิ
มันปลุกพร้อม
นาฬิกาปลุกพ่อที่นั่นน่ะ
เออนาฬิกาปลุกปงเป๊ะ
นอนจากทุ่มที่ไหนครับ
นอนประมาณไอ้หาทุ่มพูดแล้วเบิ่งข่าวเบิ่งอย่างหลัวเนาะ
โอ้ห้าทุ่มพอดีเขานอนนะโอ้นอนดึกตัวละผู้เฒ่า
เออเบิ่งข่าวเวียดนามหลัว
โอ้เอาพ่อมาวางไหนที่น่ะสองหนุ่มนะ
สองตัวนี่ว่าตัวละแปดพันห้า
แปดพันห้าตัวนี้เราขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้วตัวขายนะ
หนุ่มน้อยน่ะเป็นงัวผู้เนาะพ่อเนาะ
เออขายนั่นแปดพัน
เป็นเสียกเป็นเมาแล้วบ่เนี่ยก็ยังเอ๊ะเป็นเสียกเป็นเมาแล้วด้วย
เออก็
ลามได้ผูกได้แล้ว
เชือก ผูกได้ลำได้นั่นนะ
มีตำหนิบ่คุณพ่อ
ฮะ
ตำหนิมีบ่
บ่บ่มีตำหนิกี่คนหยัง
รับประกันโอ้ละ
มันมีเอาคืนประกันให้ทุกอย่าง
<laughs> มาซะเอาเบอร์มาคุณพ่อมาถ้ารับประกันมาเอาเบอร์มา
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมา
ยังบ่า
เมียงบ่าเมียงน้อยก็ได้
โอ้ยขยันเจ้าผู้เฒ่า
นี่
เนื้อหนังอ้อมร่อมของเราดีเท่าไหร่ครับเนี่ย พ่อมาอันนี้ไปถืออีหยังอันนี้อีหยังแทงเขาเนี่ย
ฮะ
เหล็กแทงที่ทั้งข้างนะเป็นแผลน้อยนึงนะ
เออทำมัน มันขึ้นรถขึ้นลา
ไอ้สุวิทย์จากแก้งสนามนางได้มามื้อนี้สองสองสาว
สาว
สาวงัวหนึ่งแล้วก็อีหลาน้อยควายน้อยนี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งควายก่อนครับเอ้ยมาเบิ่งงัวก่อนครับนะ ประมาณจากปีแล้วห้อยว่า
ปีหกเจ็ดเดือนนั่นแหละครับ
ปีหกเจ็ดเดือน
คิดว่า
สูงก็ที่ร้อยสามสิบขึ้นอยู่ดอกเนาะ
ครับประมาณนี้
สีก็พอพันเราอยู่ครับนะห้อยสวิตว่าเท่าใดล่ะตัวนะ
ห้องไว้เก้าพันครับ
เก้าพันแล้วครับเปิดแล้วครับต่อได้
ครับ
อาที่นี่อีหลาน้อยตัวนี้เด้ควายน้อยนะ
ลาน้อยห้องไว้ห้าพันเก้าครับ
ห้าพันเก้า ถึกหญ้าถึกน้ำก็ได้อ้วนอมร่อมแล้วเนาะก็ดีพอได้มีโอกาสได้กำไรอยู่ผมที่ขอเบอร์ไว้ครับห้อยสวิตมา
ครับ ศูนย์เก้าสี่สามเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าศูนย์
ห้อยสวิตจากแก้งสนามนางเด้อครับเด้อมีตำหนิบ่อีหลานะ
มันก็เป็นนั่นด้วยครับ
อ๋อขาเขาเนี่ยเป็นยังไงครับเนี่ย
มันตามกันแล้วมันก็เป็นได้
อ๋อมันปูด
ครับได้ ไปสองสามอาทิตย์แล้วครับมันก็อยู่ซ้ำเก่านี่มัน
อ๋อ
บ่ไปใส่มาใส่นะ ผมก็เลยมาเป็น
มันดี มันที่ยุบบ่เหรอยุบดอกดอกยังไง
ผมคิดว่านี่อยู่คือดอกมัน ทำเบิ่งมันนั่นนั่น
มันต่ำกันเลยมันเลยบวมมาดิ
ครับ มันก็เป็นได้สองสามอาทิตย์แล้วมันก็บ่ไปใส่มาใส่
เดี๋ยวจะมาทานมันนะบักที่สายมันน่ะหมู่เดียวกัน
พ่อสิทธิ์กับแม่นี้ได้งัวเลี้ยงมาหนึ่งตัวที่ร้านนี้ก็ความยาวก็พอได้ของเราอยู่ในเบิ่งภาพรวม สูงที่บ่แม่นร้อยสามสิบห้าพุ่นแล้วเด้อบ่พ่อสิทธิ์ได้เนาะ
ร้อยสามสิบคืนอยู่ดอก
เออเข่าโพน้อยนึงเด้อครับเด้อประเทศเขาเป็นงัวบ้านๆครับแต่ว่าหักเขาทางเราอยู่พ่อสิทธิ์เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หมื่นเจ็ดพันนะครับ
ตอนหลายๆเลยครับเด้อคันบ่ไก่เราส่งให้พร้อมถ้ามีที่คนบ่มีดอกดอ รับประกันเนาะ
ไปกับพ่อครับบ่มีตำหนิ
เพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงที่ได้ขอเบอร์ เราคือจำเบอร์เจ้าของบ่ได้ดอกต้องขอแม่นี้ครับ <laughs> เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งภาพรวมกัน นี่เด้อครับนะ เออกระสูงเข้าทางเราอยู่แล้วครับแต่หัว หลาน้อย มาแม่นี้ขอเบอร์ครับ
จ้าศูนย์หกสองห้าห้าหกหกห้าเจ็ดห้า
แม่นี้พ่อสิทธิ์
จ้า
ภาพรวมแข้งขาก็ดีของเราอยู่ อันนี้ของห้อยจอยด้วยครับเนี่ย เป็นงัวใหญ่เป็นท้องทรงใหญ่ๆได้ได้คุยรายละเอียดกับเราด้วยครับ อีหลานี่เป็นงัวของห้อยจอห้อยจอย
หัวจอยจ้า
ในห่างจอยด้วยครับ แต่ว่าเขามีลูกบ่อีหลาเนี่ย
มีค่ะมี
ลูกเขาไปใส่แล้วที่น่ะ
มันพูดไปกินยาอยู่ <laughs> จ้าหาเตียวเล็ด
โอ้ก็ไปหาเที่ยวเล่นกับหมู่ ลูกผู้ลูกแม่ครับ
ลูกผูค่ะ
ประมาณจากเดือนห้อยจอยลูกอ่ะ
ประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละ
ผ่านจากตัวแล้วครับผ่านลูก
สามตัวค่ะ
ผมสูงก็ที่ร้อยสามสิบเท่าใดเหรอหรือสี่ที่ฮอดบ่บืนฮอดบ่
สามสิบกว่าน่ะ
สามสิบห้าพอได้อยู่เนาะ
แม่นสามสิบ
ห้อยจอยว่าเท่าใดแม่ลูกครับ
ว่ายี่สิบห้าค่ะ
เออยี่สิบห้าลูกเราไปกินไก่เด้อครับเด้อเดี๋ยวคณะลูกเรามาค่อยไทยเบิ่งเราว่าไว้สองหามาเอาเบอร์มาเลยครับมา
ศูนย์แปดสี่แปดสองหก เจ็ดสี่ศูนย์ห้าค่ะ
ห้อยจอยครับไปโทรหาเราเด้อครับเด้อมันหมาห้อยจอยเด้อ
จ้า จ้าขอบคุณมากค่ะ
นี่คือลูกซ้ายเขาเด้อครับนี่ ลาน้อยนี่ครับลูกซ้ายเขาเนี่ย พี่น้องได้ไปเลี้ยงค่อยโทรหาห้อยจอยตามเบอร์ที่เราให้เด้อครับ อันนี้คือลูกซ้ายเขา เพราะพี่น้องเบิ่งงัวเลี้ยงงัวงามของพ่อสมานนะครับได้มาสองหนุ่มกับหนึ่งสาวงามๆนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ตลาดตัวนี้ส่งขอท่าอยู่ครับเนี่ยเพื่อพี่น้องมาใหม่เลยครับเด้อเนี่ยอยากได้งัวไปเลี้ยง
ครับ ผูกเมาจูงไปได้ก็ได้
เออลาตัวนะ
หูหลายครับ
ปีกว่าๆแล้วล่ะร้อยสามสิบขึ้นพ่อสมานเท่าไหร่ครับ
เอาผมมาเดียวมือหนึ่งกับห้าร้อยครับตัวนี้
หมื่นห้าร้อยต่อได้เลยครับเด้อ
ได้ได้ครับก็คุยกันที่นี่แหละ
บ่ไก่เราส่งให้
เมียครับ
พอดีที่บ้านเพิ่นกำลังต่ออยู่
ครับ
หลานน้อยตัวนี้พ่อสมาน
ผมลาน้อยตัวนี้มาเดียวเจ็ดปัญหาเนี่ยครับ
เจ็ดพันห้าผมเห็นบักหลานนี่คือส่งขอทางามๆ
ครับ
นี่ห้องเบ้ๆเนี่ย
ครับ
มีสายเลือดด้วยบักหลานเนี่ยเนาะ
ครับนั่นสายเดียว
หล่อเด้งบักหลานเนี่ยถ้าได้พ่อสมานบักหลานเนี่ย
นั่นผมมาเดียวเก้าปัญหาครับ
ปัญหา
เมียครับ
บ่ไก่เราส่งให้ได้ครับเด้อเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงก็ตามนี้เลยครับศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสอง
ครับ
ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้า พี่น้องได้ไปเลี้ยงก็ต้องหาพ่อสมานพ่อสมานมามานะพ่อเด้อ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
เพื่อพี่น้องก็เบิ่งควายเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงด้วยครับนะเป็นควายบ้านๆเป็นสาวน้อยนะครับของคุณพ่อสงัด
ครับ ครับ
กะตีลูกบ้านๆนะครับเนาะ
ลูกบ้านบ้านนี่ละครับ
อายุก็ที่ประมาณจากเดือนแล้วเนาะน่ะหลานโต
ประมาณปีน้อยๆนี่ละ
อีหลานตัวไทยคือที่เป็นอ้าย
อืม ครับ
อ้ายเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
ว่างในที่ไหนครับสองตัวไหนครับ
สองตัวเดียวหมื่นแปดครับ
สองตัวหมื่นแปด
ครับ
ท่านบ่ไก่เราส่งให้เลยครับเด้อนะ
ครับครับสองตัวหมื่นแปดครับ
อ่ะผมที่ขอเบอร์ไปเลยครับมา
ศูนย์แปดเจ็ด สองสี่หกหกหกศูนย์สามครับ
พ่อสงัดเลยครับเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงคอยโทรหาเราคุณพ่อหมานเด้อ
ครับ ครับ
เรานั่งไงนี่ของผู้ใดครับนะของพ่อบ่
ของยายจ้อยครับ
อ๋อเราเปิดเท่าไหร่นะรู้ราคาเราบ่ เดี๋ยวค่อยอีไปถามเราครับ เอาพี่น้องยังได้ควายไปไว้ในคอกครับนะ ถือหญ้าถือขาก็ได้อ้วนอ้อมๆก็มีโอกาสได้กำไรอยู่ดอกครับ ไปโทรหาคุณพ่อแล้ว อีหลานี่บ่โดนก็ดีขึ้นเลยนะพ่อเนาะ